ด่วนๆอัปเดตอาการป่วยของน้องเป๋ยเป้ยแม่ตามีข่าวดีมาบอกจ้า จากที่แจ้งข่าวไปคลิปก่อนหน้านี้ น้องเป๋ยเป้ยป่วยติดเชื้อไวรัส EBV ต้องรักษาตัวต่อเนื่องที่โรงพยาบาลนานถึง 11 วัน จะมีอาการไอไข้สูง เจ็บหูและเจ็บคอมากทำให้ต่อมทอนซิลอักเสบ ต่อมไทรอยด์อักเสบและอาจจะลุกลามไปทำให้ตับอักเสบด้วย เนื่องจากยังไม่มียารักษาโดยตรง ต้องรักษาตามอาการ ทุกคนดูแลบุตรหลานดีๆด้วยนะคะ ทีมแพทย์พยาบาลและครอบครัวดูแลน้องเป๋ยเป้ยเป็นอย่างดี แม่ตาและพี่เสือก็มีโอกาสไปเยี่ยมน้องเป๋ยเป้ยที่โรงพยาบาล และแล้วก็มาถึงวันนี้ลูกสาวได้กลับบ้านแล้ว
สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของน้องเปเป้ทุกท่าน น้องเปเป้ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ เย้เย้เย้ขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้น้องเปเป้และอวยพรให้น้องเปเป้หายไวๆเปเป้จะกลับมาถ่าย TikTok ให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะฝากเป็นกำลังใจให้น้องเปเป้และติดตามน้องเปเป้ด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ
ดีใจที่หายแล้วทานข้าวอร่อยเลย น้องเป๋ยเป้ยร้องเพลงนี้แทนคำขอบคุณให้ FC ทุกคนจ้า
แค่มีเธอฉันแสนพอดี และฉันดีเหลือเกินให้ใครมีเธอ คนดี ไม่ว่านานเท่าไรเธอก็ยังแสนพอดี ดีที่ฉันมีเธอคอยเธอเคียงกัน ทุกที ขอบคุณเธอนะ เธอทำให้ฉันแสนพอดี ขอบคุณพี่ๆที่ดูแลหนูนะคะ
ขอหัวใจรัวๆส่งกำลังใจให้น้องเป๋ยเป้ยได้ไหมคะ
Yeah!